ช้างศึกทีมชาติไทยทำซีเกมกัมพูชาผวาเกมลุกโหดจัด รอบรองเจอใครก็ได้ แต่เสียดายเจ้าภาพน่าจะไม่มาตามนัด เพราะอินโดรอซัดอยู่ขณะที่โซเชียลชมโค้ชละตอบคำถามได้ดี ด้าน BG ทำฮือฮาตั้งโค้ชธงคุมทัพเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อย แต่ช่วงแรกนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัม เพียงแค่ 70 แคลเท่านั้นนะครับ มี 2 รสชาติที่เลือกทาน รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในคลิปนี้นะครับมาเก็บตกควันหลงของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อย ที่ล่าสุดลงแข่งขันด้วยการเจอกับสปป.ลาวนะครับ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรา ก็เอาชนะไปขาดลอยด้วยสกอร์ 4-1 ทำให้ทีมชาติไทยนะครับชนะ 3 นัดติดต่อกัน เก็บได้ 9 คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเกมที่ไทยเจอกับสปป.ลาวหนึ่งสิ่งที่ผมชื่นชอบคือวิธีการเข้าทำเกมรุกของทีมชาติไทยที่โค้ชหลักคุมทัพนะครับ 4 ประตูที่ได้เนี่ยมันเกิดจากการที่เขาฝึกซ้อมกันมาทั้งนั้นเลยนะ อย่างลูกแรกเนี่ยชานรงค์ตักหลังลายยศกรวิ่งไปแล้วก็ยิงอย่างสวย แล้วก็เบียดกองหลังสปป.ลาวนี่ล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับ ลูกที่2เนี่ยสวยมาก combination play นะครับระหว่างปุรเชษฐ์กับธีรศักดิ์ทำชิ่งกันหลุด แล้วก็ธีรศักดิ์ก็ยิงดี ลูก3นี่ก็สุดนะครับชานรงค์ปั้นน้องจ่ายให้ยศกรบุรพาอย่างนิ่งปั่นด้วยซ้าย ลูกที่4เนี่ยผมชอบมากจริงๆนะเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์จ่ายบอลทะลุช่อง killer pass ให้ธีรศักดิ์หลุดไปยิงคือพูดง่ายๆว่า4ประตูที่ทีมชาติไทยได้เนี่ยมันมีคลาสล้วนๆจริงๆนะ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่โค้ชละไปแก้มานะครับหลังจากเกมแรกเจอสิงคโปร์เนี่ยจังหวะเข้าทำอาจจะยังไม่ได้สวย แต่พอได้มีเวลาฝึกซ้อมมีเวลาแก้ไขก็ผิดพลาด ตั้งแต่ชนะมาเลจนมาถึงชนะสปป.ลาวเนี่ยเกมรุกทีมชาติไทยชุดนี้ได้รับคำชมกันเยอะมากๆนะดีจริงแล้วบอกเลยว่าโอ้โหเกมรุกของทีมชาติไทยน่าจะดูดีที่สุดในซีเกมหนนี้แล้วนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อชนะแล้วผลการแข่งขันอีกคู่เป็นใจก็คือ เวียดนามเอาชนะมาเลเซียเนี่ยก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จคราวนี้อยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่นัดสุดท้ายนะครับที่จะเจอกับเวียดนามในเวลา 1 ทุ่มตรงของวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมวัดว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่ม จริงๆนะรอบรองอ่ะเราเจอใครก็ได้นะครับผมว่าทีมชาติไทยชุดนี้คุณภาพดูดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราชนะเวียดนามและจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยมันจะทำให้ทัพช้างศึกได้รับความมั่นใจและมันจะผ่านไปเล่นรอบรองด้วยแบบการแบบตัวใหญ่และผมเชื่อว่ามันจะทำให้ทีมชาติไทยแบบสานต่อฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมถ้าเกิดอยากจบเป็นแชมป์กลุ่มเสมอก็เป็นแล้วนะครับเพราะว่าตัวได้เสียดีกว่าแล้วก็ชนะก็ได้เป็นแต่ถ้าแพ้เวียดนามจะเป็นแชมป์กลุ่มแต่ผมเชื่อว่าโค้ชละเขารู้อยู่แล้วนะครับเขาต้องการเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนส่วนทีมที่เราจะเจอในรอบรองชนะเลิศเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเราจบเป็นแชมป์กลุ่มมีโอกาสได้เจอเมียนมาค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเมียนมานัดสุดท้ายเจอฟิลิปปินส์ถ้าเกิดพวกเขาไม่แพ้แล้วก็ชนะฟิลิปปินส์ได้โอกาสเข้ารอบก็สูงมากเพราะว่ากัมพูชาเจ้าภาพครับเจออินโดผมว่ากัมพูชา วันนี้นะจะแข่งขันน่ะ ผมว่าคงเจออินโดแล้วคงชนะยากอ่ะเพราะว่าอินโดเนี่ยได้รับรายงานมานะครับเขารอซัดกัมพูชาอยู่นะเพราะกัมพูชาอย่างที่ผมพูดเสมอว่าเขาไปเล่นงานทีมอื่นเยอะและอินโดเป็นทีมที่ถูกกัมพูชาเล่นงานไว้เยอะมากทั้งเรื่องของห้องแต่งตัวดูภาพคุณก็เห็นนะครับว่านี่มันใช่ห้องแต่งตัวนักฟุตบอลจริงเหรอแล้วก็เรื่องของ ธงชาติถึงแม้จะขอโทษอ่ะแต่ตอนนี้แฟนบอลอินโดแฟนกีฬาอินโดยังไม่พอใจและผมเชื่อว่าอินโดอ่ะจะจัดเต็มใส่กัมพูชาแน่นอน เพราะเขารออยู่แล้วนะครับ รอแก้แค้นเพราะกัมพูชาไม่น่ารอดนะครับในมุมมองผมมีโอกาสที่ไทยจบแชมป์กลุ่มจะเจอกับเมียนมาค่อนข้างสูงนะก็รอดูกันคุณผู้ชมอยากเจอใครคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับขณะที่กระแสของทีมชาติไทยหลังจบเกมชนะสปป.ลาวชนะรวด3แมตช์ติดต่อกันเนี่ยโอ้โหก็ได้รับคำชมนะโดยเฉพาะโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์นะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์ซีเกมปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชท่าเรือเนี่ยได้มาชื่นชมทีมชาติไทยชุดนี้ก็บอกว่า สำหรับเกมนี้ก็โอเคทีมชาติไทยได้ประตูเร็วก็ทำให้ทางโค้ชหลักต้อง rotation นักเตะก็ถือว่าโอเคแล้วด้านรูปเกมมันดีอยู่แล้วแต่ก็กลัวการบาดเจ็บของปุรเชษฐ์เหมือนกันไม่รู้ว่าจะเจ็บน้อยแค่ไหนแต่ก็ยังมีนักเตะคนอื่นที่ช่วยทีมได้เยอะ เขาบอกว่าการเข้ามาของเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาเป็นนักเตะที่ประสบการณ์ระดับไทยลีกเยอะมากคนหนึ่งในไทยลีกก็เป็นตัวหลักมีการจ่ายบอลที่ดีเป็นตัวอันตรายเลยด้านธีรศักดิ์ทำงานได้ยอดเยี่ยมก็คู่หน้าสุดๆลูกจบดีมากขณะที่อีกคนอย่างน้องยศกรบุรพาสัญชาตญาณกองหน้าดีได้เห็นก็ได้ดีใจที่เห็นน้องโชว์ฟอร์มที่ดีเป็นนักเตะอายุยังไม่เยอะเป็นศูนย์หน้าที่มืออาชีพมากเขามองว่าทีมชาติไทยชุดนี้ไปได้ไกลแน่นอนในซีเกมหนนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชหละอิสระศรีทะโลมาฝากกันด้วยนะครับโค้ชหละก็บอกว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยเราทำได้ตามเป้าหมายคือชนะและผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้แล้วส่วนนักเตะที่เจ็บอย่างปุรเชษฐ์กับบุคลีเนี่ย ก็ไม่ได้เจ็บหนักมากที่เปลี่ยนมาเพราะอยากจะเซฟนักเตะด้วยเลยให้ออกมาพักนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าน่าเจอเวียดนามต้องเช็คอีกครั้งเพราะไม่อยากให้ใครได้รับบาดเจ็บหนักๆก็เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนเนี่ย เวลาคุมทีมลงสนามก็ต้องการเก็บชัยชนะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลงแข่งขันซีเกมทุกนัดหลังจากนี้ก็ต้องการชนะหมดเลยเพียงแต่อาจจะไม่ได้จัดแบบฟูลทีมลงสนามแต่ก็มีวิธีการที่จะเอาชนะแล้วก็มีความได้เปรียบที่เตะก่อนและไม่ต้องเจอสภาพสนามที่แย่มากนักส่วนเวียดนามเจอเกมหนักมาตลอดอาจจะมีการล้ากว่าไทยก็ได้ โค้ชลาบอกว่า เราไม่วางแผนว่าจะเจอใครในรอบรองเพราะคิดว่าเจอใครก็เป็นผลดีกับทีมชาติไทยหมดพร้อมสู้หมดแต่ทีมชาติไทยอยากเป็นแชมป์กลุ่มเพราะว่าการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยมันจะง่ายต่อการจัดการต่างๆนะครับส่วนนักเตะทุกคนตอนนี้ก็ทำได้ดีอย่างมากแต่ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของแต่ละคนยังเรียกศักยภาพออกมาได้เพิ่มขึ้นแน่นอน ส่วนเรื่องของการที่โค้ชนิชิโนะกับมาโน่โพกิ้งเนี่ยไม่สามารถพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์ซีเกมได้มันเกิดอะไรขึ้นโค้ชหลักเขาก็พูดนะเขาบอกว่าเรื่องโค้ชไทยที่ได้แชมป์ซีเกมเนี่ยแตกต่างจากโค้ชต่างชาติมองว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจความละเอียดในตัวผู้เล่นด้วยความที่เป็นคนไทยเข้าใจสภาพของผู้เล่นอาเซียนมากกว่าเพราะทุกทีมมีคุณภาพมีจุดเปลี่ยนได้เยอะอยู่แล้วก็โค้ชคนไทยเข้าใจในภูมิภาคอาเซียนจึงมีความเข้าใจมากกว่าแต่โค้ชทุกคนก็เรียกได้ว่าอยากจะคว้าชัยชนะอยากจะคว้าเหรียญทองอยู่แล้วอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชหลักก็เข้ารอบไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็พักสภาพร่างกายเดี๋ยวจะลงเตะนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเจอเวียดนามที่ปรินซ์สเตเดียมนะครับ11 พฤษภาคม 1 ทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทางทีสปอร์ตและช่อง 9 MCOT HD ผมเชื่อว่าทั้ง2ทีมคงไม่ชุด full team หมดหรอกแต่ผมเชื่อว่าคุณภาพของทีมชาติไทยดูดีกว่าและน่าจะจบเป็นแชมป์กลุ่มได้ก็รอดูนะครับ จากนั้นดูกัมพูชากันหน่อยนะครับกัมพูชาเนี่ยต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์นะครับหากจะเข้ารอบพวกเขาต้องชนะอินโดและลุ้นให้เมียนมาแพ้นะครับเพราะว่าเขาดันไปแพ้เมียนมามาก่อนหน้านี้นะครับ เคซึเกะฮอนดะที่ตอนนี้แฟนบอลวิจารณ์หนักมากแฟนบอลกัมพูชานะครับเขาออกมากระตุ้นนะก่อนเจออินโดเขาบอกว่า อินโดเขาบอกว่ากัมพูชายังคงเชื่อมั่นแม้เพียงเล็กน้อยอย่ายอมแพ้จนกว่าจะถึงที่สุด ก็พูดง่ายว่าพร้อมชนะอินโดเดี๋ยวรอดูกันว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ผมดูทรงแล้วมีโอกาสโดนค่อนข้างสูงนะครับอ่ะรอดูแล้วกันนี่ก็เป็นเรื่องราวของการแข่งขันซีเกมที่ Channel ต้องซุยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับวันนี้มี อินโดเจอกัมพูชาเนี่ยน่าดูนะอยากจะรู้ว่ากัมพูชาจะโดนอินโดกี่เม็ดหรือกัมพูชาจะเซอร์ไพรส์ผ่านเข้ารอบหรือเปล่ารอดูแล้วกันนะครับรวมไปถึงทีมชาติไทยเจอเวียดนามด้วยจากนั้นขยับมาพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยล่าสุดมีเรื่องฮือฮานะครับเมื่อ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลไทยลีกล่าสุดเนี่ยได้ทำการประกาศแต่งตั้งโค้ชธงธงชัยสุโกกีนะครับเฮดโค้ชชื่อดังของวงการฟุตบอลไทยเข้ามาคุมทัพอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาจะคุมทีมลงเล่นใน2แมตช์ของฤดูกาลนี้คือเปิดบ้านเจอกับชลบุรี FC และก็ลงเล่นฟุตบอล ลีกคัพรอบชิงชนะเลิศด้วยการเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับการเข้ามาของโค้ชธงเนี่ยโหทำให้ BG น่าสนใจมากขึ้นเพราะโค้ชธงก็เป็นอีกหนึ่งโค้ชคนไทยที่มีความรู้ความสามารถและผลงานที่ผ่านมาก็แสดงเห็นนะครับกับการพานครปฐมที่ชื่อชั้นผู้เล่นโนเนมเป็นแชมป์ไทยลีก2และได้เล่นไทยลีก ผมว่านี่คือความท้าทายใหม่ของโค้ชธงและเป็นสิ่งที่โค้ชธงอยากจะพิสูจน์นะครับเพราะการคุมทีมใหญ่กับการคุมทีมเล็กมันต่างกันแต่โค้ชธงเองด้วยเรียกได้ว่าสิ่งที่เขาเรียนมาเนี่ยประสบการณ์ที่เขาสะสมมาเนี่ยผมว่าพร้อมและกับการมาคุมทีมระดับ BG และอยากเห็นเหมือนกันว่าสไตล์การเล่นของ BG จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะโค้ชธงก็มีข้อมูลความรู้เยอะมาก และที่สำคัญเนี่ยมันทำให้รอบชิงที่เจอกับบุรีรัมย์ในลีกคัพเนี่ยมันน่าดูมากขึ้นเพราะโค้ชธงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รู้ข้อมูลของบุรีรัมย์รู้ข้อมูลของอิชิอิเยอะและตอนที่เขาทำนครปฐมก็สู้กับบุรีรัมย์ได้สนุกเพราะฉะนั้นรอดูเลยผมเชื่อว่าแฟนบอล BG น่าจะตื่นเต้นกับการได้โค้ชธงมาคุมทัพนะครับโดยโค้ชธงก็บอกว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากนะที่ทาง BG ให้เกียรติและเปิดโอกาสสำคัญในการพิสูจน์ทฤษฎีฟุตบอลของเขาในไทยลีกลีกที่มีนักเตะคุณภาพสูงส่วนเรื่องของความกดดันเขามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะ BG เป็นทีมที่อยู่ระดับต้นๆของประเทศมีงบประมาณในการทำทีมค่อนข้างสูงนั่นหมายถึงเป้าหมายต้องสูงตามไปด้วยการคาดหวังของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจึงต้องสูงตามเป็นเรื่องธรรมดาและเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถควบคุมสถานการณ์และทำให้ได้ตามเป้าหมายที่ทุกฝ่ายต้องการนะครับเป้าหมายอันดับแรกคือต้องการเรียกได้ว่าพา BG กลับมาอยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็นทั้งเรื่องของรูปแบบการเล่นและผลการแข่งขันส่วนเรื่องของประสบความสำเร็จรอดูเพราะเป้าหมายของเขาก็คือต้องการพา BG ประสบความสำเร็จและคว้าถ้วยรางวัลระดับแชมป์มาสู่สโมสรให้ได้รอติดตามนะครับผมเชื่อว่าทำให้ไทยลีกตื่นเต้นเลยโค้ชธงคุมไทยลีกโอ้โหรอดูผมเอาใจช่วยโค้ชธงนะครับเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่ผมว่าเขามีความสามารถแล้วก็เป็นที่รักของแฟนฟุตบอลชาวไทยเขาเป็นกันเองแล้วก็มีความรู้จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าผลงานของโค้ชธงกับ BG จะเป็นยังไงแฟนบอล BG คิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยในคลิปนี้ใน channel ต้องซุยรวมไปถึงนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติเลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้ของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่ไปแลกกันได้เมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ